สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
<laughs> เมื่อนี้ย่ำแรงนะครับของวันที่สามบ่
ออก พื้น แม่นวันที่สามออกนอกพื้นที่อีกแล้ว
ออกนอกพื้นที่อีกแล้วนะครับ
ไฟดับ
ไฟดับเหตุงานบ่ได้นะครับไฟดับ
<chuckles> แม่น
นานทีปีหนไฟดับครั้งหนึ่ง
แม่น ไฟดับ
ก็เลยถือโอกาสว่ามา มาเล่นคลองน้ำคือเก่านะครับ
แม่น มาเล่นคลอง
ข้างหลังนะครับเขาเจ้ามาตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้ง
นะครับมามายกสะดุ้ง
แม่น มาตึกสะดุ้ง
ได้ยินเขาเจ้าคุยกันอยู่เมื่อกี้ว่าบ่บ่ได้ดอกว่าซั่นเด้
บ่ได้
บ่ได้ดอกเดี๋ยวจะ พาไปเบิ่ง สะดุ้งอยู่ที่ คลองน้ำสะพานบ้านนาไส้นะครับ ก่อนที่จะฮอด เทศบาลเนี่ยที่เหลียวเห็นหลังคาเป็นเทศบาลนะครับ ที่พูนเขาเจ้ายกขึ้น อันนั้นยกขึ้นไม่เห็นว่าเขาเจ้าจะไปตักตักกับปลาวะ
อืม บ่มี
ก็มีสะดุ้ง
บ่มีปลา
ทั้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สะดุ้งเจ็ดสะดุ้ง อยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นซ่อมสะดุ้งอยู่
อืม
เพิ่นซ่อมสะดุ้ง พูนเบิ่งเบิ่งสะดุ้งนั้นกำลัง
เพิ่นกำลังเอาขึ้น
กำลังจะขึ้นครับ นี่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 กำลังจะขึ้นเบิ่ง ว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ โอ้มันมัน มันยกขึ้นมันน่ะสะดุ้ง ยกขึ้นสุดแล้วแต่ว่าสะดุ้งมันน่ะบ่วิดน้ำเนาะ
อืม
เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง น้ำก็ไหลค่อยๆนะครับ อ๋อเขาจะต้องดึง เอ้าเอาลงสับ
บ่ได้
บ่ได้
แม่น
บ่ได้ปลานะครับ อืม นี่แหละครับ ไปอีกแล้วนี่คลองน้ำนะครับ เขาจะขี่รถไป น้ำคลองน้ำนี่เนาะมินตาเนาะคือเก่าเนาะ
แม่นแม่นคือเก่า
ปูนนะครับเขาจะขี่ขี่ไปแล้วก็จะอ้อมขึ้นมาบางนี้ละนะครับแต่คนละฝั่ง
แม่น คนละ
น้ำไหลเอื่อยๆนะครับ ไอ้วันนี้มินตาพาเที่ยว
ผักบุ้ง ผักบุ้งแดงเนาะ
ผักบุ้ง
อืม มีแต่ผักบุ้งแดง
มึง ผักบุ้งนะครับนี่ กินได้ด้วยนี่ ไปครับ
ผักบุ้งแดงบ่แซ่บก่อ เธอเคยกินบ่
เคย
บ่แซ่บ
กินได้อยู่
มัน มันมีกลิ่นแบบจั่งใดบุ
แซ่บคือกัน <laughs> มันขึ้นมาฮอดในนี่ครับพี่น้องมึงเด้อ
<chuckles>
<laughs> นี่อันนี้เป็นกลวย กลวยจราจร ไปไปเที่ยวกัน
กรวยจราจร
ไปแล้วครับ
เพราะ
ตราพาเที่ยว
เพราะว่าน้ำขึ้นเด้ข้อยว่า
บ่บ่ขึ้นซ้ำมือน้ำท่วม ถ้าเป็นมือที่น้ำท่วมเฮามาถ่ายคลิปน้ำท่วม
บ่ขึ้นหรอ
โอ้ รถ <laughs> เสียว
เดี๋ยวอะ
บ่บ่ต้องเบิ่งน้ำดอกเนาะ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องมาทางนี้
เห็นมุมกล้องย้านรถบ่
ย่านย่านรถมาทางหลัง
ย้านรถมาทางหลัง
อากาศนะครับ อากาศอ่า
เหมือนฤดูหนาว
เออมันเย็นเหมือนกับฤดูหนาวนะครับ
แม่น คล้ายๆเลย
คล้ายๆกับฤดูหนาว อ่าท้องฟ้าเป็นฟ้าสลัวนะครับมื้อนี้
อืม
ฟ้าสลัว ดูท้องฟ้า
ท้องฟ้าแจ่ม อืม แจ่มใส
<laughs>
<chuckles>
เว้นตา เว้นตาผ้าแหวน
ท้องฟ้าแจ่ม หนาวแล้วเดะบัดนี้อากาศเย็นเย็นแล้ว
หนาวหนาวอากาศเย็นมาก
แม่น อากาศเริ่มเย็นเย็น
แม่นหม้องนี้บ่เฮาว่าหาเห็ด
แม่น หม้องนี้ล่ะ
หม้องหม้องนี้นะ
เรามาเก็บเห็ด
ผมเคยมาพามิตามาหาเห็ดหม้องนี้นะครับมาเก็บเห็ด
แม่น แต่ว่าบ่ได้ หม้องนี้บ่ได้
<laughs> บ่ได้ บ่ได้จักดอก
แม่น บ่ได้จักดอก ได้แต่ดอกเดียว ดอกใหญ่ดอกดอกใหญ่ใหญ่
ได้ตั้งแต่ดอกเดียวของพ่อใหญ่ <laughs>
<laughs>
ได้แต่ดอกพ่อใหญ่
แม่น คือเห็ดปวกแม่นเนาะ โอ้ แล่นเร็วแท้ว่ะ
โอ้แล่นเร็วแท้วะ
ตาเสียวเนาะ ได้แต่ดอกเดียวกินบ่หมดจักเทื่อ
<laughs> กินบ่เบิดจักเทื่อดอกเดียวก็ได้
<laughs> กินได้ยาวนานอยู่ <laughs>
<laughs>
เว้าหยอกเนาะพี่น้อง
กินยามใดแซ่บยามนั้น
<laughs> เห็ดปวก <chuckles> เห็ดปวกดอกใหญ่อยู่
เขาก็ใกล้จะนั่นแล้วนะครับโอ้ย่นย่นใหญ่
แม่น โอ้ ยนต์ ยนต์ใหญ่ ข้าวกำลังออกรวงแล้ว เพราะว่า
เขาดอเขาเขาดอเขาเจ้าเริ่มออกแล้ว
แม่น เพราะว่าเดือนตุลาแล้วเดะ เดือนตุลาแล้ว ข้าวก็เริ่มออกแล้วเนาะ
เดือนพฤศจิกาต้นเดือนพฤศจิกาก็ได้ได้เกี่ยวนะครับ
แม่น ต้นเดือนหรือว่าท้ายเดือนนี่แหละ ได้เกี่ยวเนาะ แต่ว่า อั่น ข้าวนาอยู่ อั่น ทางบ้านของมินตาจ้ะ แม่น อ่า แล้วบุญ บุญช่วงเรือ
แล้วบนช่วงเรือก็ได้เกี่ยวป่ะ
แม่น
ก็แสดงว่าตอนนี้มันก็ออกห่วงคือกัน
ออกรวงคือกัน กำลังแหละคิดว่านะ กำลังจะออก ได้บุญช่วงเรือประมาณเดือนพฤศจิก กลางกลางเดือนเนาะ แต่ละปีคัน อ่า จำบ่ผิดนะ เหมือนได้เกี่ยวเหมือนเดือน อ่า ท้ายเดือนพฤศจิก ท้ายเดือนพฤศจิก แต่บ่ได้ บ่ได้กลับไปเกี่ยวนำเพิ่นดอก <laughs> ทางยากโพด แตงโมว่าหลุม หลุมใดก็หลุมบักใหญ่ใหญ่ว่าซั้น
หลุมแฮ่งหลายกว่าเก่า
เออ เราไปสุดหรือว่าอ้อมอยู่นี่
ไปสุดก็ได้
ไปสุด แตงโมว่าหลุมบักใหญ่ใหญ่ว่าซั้น เอาไปเอามาขี่รถไปบ่ได้ก็เลยจอด จอดแล้วก็หัวเราะหลุมว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
<laughs> มอไซค์บ่
เออ มอเตอร์ไซค์หั้นแหละ
ขนาดมอไซค์ยังไปไปยากเลยจอดหัวเราะ
แม่น <chuckles>
<laughs>
แล้วก็อีแม่ก็ถามว่า เอ้า เป็นหยัง ไปบ่ได้ จอดพากันหัวเราะว่าซั้นเพิ่นว่า มื้อเช้านี้โทรคุยกับน้อง เพิ่นว่าบ่ บ่ต้อง บ่ต้องถามหาเลยเรื่องหลุมเรื่องหลุมน่ะ สุดเลยว่าซั้นเดะ
ขนาดอยู่พี่อั่นเป็นหลุมเป็นหลุมน้อยๆเขาเจ้าก็แปลงแล้วแม่นบ่
แม่น ข้อย
แปลงซ่อม
ข้อยคิดว่าเพิ่นบ่ซ่อมดอก เพิ่น เพิ่นก็แค่แก้ไขที่ อ่า ตรงใดบ่อนใดที่หลุมใหญ่ใหญ่เพิ่นก็เอาดินไปถม
เอาขี้ดินไปถมมันก็
แม่น
อันฝนตกห่ำ รถแล่นไปเหยียบมันก็ออกคือเก่า
แม่น แต่ว่าผู้ ผู้ที่คนน่ะ คนรวยรวยเขาก็ขี่ยนต์เนาะ เขาก็บ่ได้สน เขาก็บ่ได้ อ่า นั่นดอก บ่ได้ห่วงดอก
เขาบ่ได้เดือดร้อน
บ่ได้เดือดร้อน <chuckles> คนที่ทุกข์ทุกข์ยากเขาที่เดือดร้อน
เขาก็เวลาเราไปหั้นไปนี่บ้านใกล้ๆบ่ได้ขี่ยนต์มันก็สิ
อ่า <chuckles>
ยากคือเก่าหั้นล่ะ
แม่น ก็คือ
อันนี้ขนาดทางเบิ่งเบิ่งทางไอ้ ทางแคมหนองนี่นี่
แม่น แคมหนองอยู่
ทางแคมหนองก็คือเหมือนกับว่าทางเลียบคลองซื่อๆนี่
แม่น โอ๊ย ถ้าได้ส่ำนี้ไปเนาะ โอ้ มันคักเลยแหละ เว้าพื้นว่าสิเมือบ้านยามใด โอ๊ย เนาะ คิดง้อเลย
<laughs> บ่เพิ่นว่าสิเอารถยนต์ไปเองนี่ก็โอ้ย
อิโตนรถ
บ่บ่ไปดีกว่า
<laughs>
บ่ดอก
อิโตนรถเนาะ
แม่น
อิโตนรถอีหลีเดะ บ่ได้ บ่ได้ว่าหะ อ่า นั่นเดะเนาะ บ่ได้เว้า เว้าอันนั้นเดะ เว้าอีหลีเดะ
ก็มันก็เรื่องจริงหั้นล่ะ
โตนรถอีหลี แม่น
มันเหลือทนรถ
โตนรถ
รถแล่นรถแล่นไอ้ รถแล่นอันเข็มไมล์ก็อยู่เทิงเลขศูนย์น้อยเดียว
ขนาด อั่น ตัวอยู่ใน อั่น เมือง อยู่ใน ตัวอยู่ในแขวงน่ะ ก็ยังเป็นหลุมแล้วเดะ ได้ยิน อั่น น้องเว้าสู่ฟังน่ะ เริ่มเป็นหลุมแล้วว่าเดะ อยู่ในเมืองน่ะ
อยู่ในเมือง
เออ อยู่ อยู่แถวแถว อั่น กาย อั่น ขัวน้ำเตียนหั้นน่ะ กายขัวน้ำเตียนหั้นน่ะ เป็นหลุมแล้วแถวนั้นน่ะ เริ่มมีหลุมแล้ว คนขี่อยู่
เอ้ยเบิ่งท้องฟ้า
ค่ะ
โอ้ยสวยงามเบิ่งท้องฟ้าเด้อ
งาม
เฮาเลี้ยวกลับมองนี่ล่ะ
แม่น
เลี้ยวกลับมาทางนี้เลยก็ได้ปะ เนาะ
อ้อมไปทางนั้นเหรอ
อ้อมมาทางนั้นเลยหรอบ่
แม่น
อันนี้ถึงอ่าแยก
แยกไฟแดง ไฟแดงน้อย
เดี๋ยว เพราะว่าเราจะไม่ได้ข้ามถนน ถ้าเป็นแยกมองนี่เป็นเดินบินนะครับ
เออ
อ่าไปเลยตามคันนี้ไปเออเขาเลี้ยว นี่ครับคลองน้ำ เขาจะอ้อมไปถนนฝั่งนั้น
แม่น
นี่
อ้อม
ถนนตลอดสองฝั่งนะครับเนี่ย
แม่น
ถนนเมืองไทย อ๋อพวกนี้เขาเจ้าบินล่มล่มบิน
ถนน อืม
เห็นปะ
แม่น ถนนฝั่งนี้มันเป็นถนนเก่าเนาะ
อันนี้เฮ็ดก่อน
เออ อันนี้เฮ็ดก่อน ทาง ทางนั้นเฮ็ด อั่น เฮ็ดรุ่นเนาะ
ด้านนี้ทำก่อน
นี่ อันนี้เป็นข้อต่อแหละ
เรียบคลองน้ำนะครับเรียบคลองน้ำ
แม่น ค่อยค่อยขี่ ค่อยขี่ชมบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศเย็นเย็นเนาะ
เปลี่ยนทางครับ อ่าขากลับแล้ว
ขากลับ
แต่ว่าอากาศเย็นดีเป็นตะไน
แม่น
อ่ามาทางนี้มันจะเห็นคลองน้ำเนาะ
แม่น คลองน้ำ เพราะว่าเส้นทางนี้รถบ่ค่อยแล่นปานใด
มันมันมันเก่าคนบ่ใครแล่นทางนี้
แม่น เก่า
ก็มีตั้งแต่ ไทบ้านเขาเจ้าอยู่แถวนี้เขาเจ้าคอยมาใส่ทางนี้
บ้านใหม่บ่
นี่เบิ่งดูซ้ำซ้ำนี่เขาเจ้าก็ยังมาแปลกกันเนาะทาง
เพิ่นมาตากมาซ่อมกันนี่ แต่ว่าฝนสิตกบ่ มันคือ คือขึ้นเป็นก้อนเมฆ
อืมคือจัง เหมือนเขาฝนจะตกอยู่
เนาะ
หรือว่ามันจะเปลี่ยนเป็นหนาวเลย
ข้อยว่าบ่น่าจะหนาวเทื่อ ข้อยว่าตกอีกรอบนี้มันน่าจะหนาว
ถ้าตกก็ตกคือว่า ค่ำจักหน่อยตกแน่นอน
แม่น ตกรอบนี้ก็คือว่าหนาวเลย เปลี่ยนฤดูเลยเนาะ เปลี่ยนฤดูเลย
ไปเลย
ฤดูฝนกลายเป็นฤดูหนาว
มื้อนี้หนาวปีนี้หนาวอ่าเหมือนกับว่ามันจะมาไว
แม่น เจ้าได้ยินเพลงนั้นบ่ หน้าหนาวปีนี้
หน้าหนาวปีนี้บ่มีสาวให้กอด
<chuckles>
มีแต่เมียให้กอด
<laughs> เออ
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่คืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้ ฮะ อารมณ์ดีแท้ อารมณ์ดีเนาะ ผู้เฒ่าอารมณ์ดีเดะ
อารมณ์ดี อารมณ์ดีมันค่อยนานเฒ่า
บ่ <chuckles> เป็นจั่งซั้นหวะ
แม่นบ่เฒ่าง่าย
อารมณ์ดีแล้วนานเฒ่า
<laughs>
<chuckles>
ถือโอกาสออกมาสบายๆครับ
ถ้า เออ ถ้าผู้ใด
ในขณะที่ไฟดับ
เออ ถ้าผู้ใดบ่
ถ้าบ่ได้
ถ้าผู้ใดบ่อยาก อั่น บ่อยากเฒ่าแล้วก็ต้องเฮ็ดอารมณ์ดีดีคือพ่อใหญ่เนาะ <laughs>
ทำอารมณ์ให้ดีๆ <laughs> ตลอดเวลา
เออ
บ่ต้องเคร่งเครียดนะครับผม
แม่น
อ่า ความเครียดทำให้เราแก่ไว
แม่น
ความสุขใจทำให้เราหนุ่มตลอด <laughs> หนุ่มบ่มิน
หนุ่มอยู่
หนุ่มบ่
หนุ่ม หนุ่มอยู่แต่ว่าซ้อนท้ายเหมือนพ่อมินตาแหล้ว
<laughs> เป็นพ่อบ่แม่นบ่
<laughs>
พี่น้องคือพ่อกับลูกบ่ครับนี่
<chuckles>
<laughs> นี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ว่า
ไอ้
ขี่รถนำกันนี่เป็นพ่อกับลูกบ่
เออ แม่น ให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเด้อ ถ้า ถ้าคือว่าก็คอมเมนต์มาบอก ถ้าบ่คือก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ
เฒ่าส่ำกันหรือว่าเฒ่าต่างกัน
<chuckles>
อ่า ป้ายว่าง
ว่า
สะพานนาทราย
ทาง ทางเข้าไปนี่เดะ บ้านอั่นสุขสบายเนาะ
บ้านบ้านนาบ้านนาทราย
เออ บ้านสุขสบายอยู่แถวนั้นแหละเนาะ
อ่า นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดไอ้กระท่อม
อืม เป็นกระท่อมไว้
ยามมาอั่นยามไอ้สะดุ้งนี่เห็นว่าเป็นหลังเป็นหลัง
แม่น
ยามเขาเจ้ามาตึกสะดุ้งเขาเจ้าก็มานอนเล่นอยู่นี่
อือ
มุงหลังคาตึกเบิดคืนพู้นแหล้วคันยามมันถูก
ก็คักอยู่เดะ โอ้ อากาศแบบนี้
โอ้เย็นดีครับ
ข้อยว่าอยู่เชียงรายถ้าพูดเป็นเฉพาะมื้อนี้นะ ข้อยว่าเย็นแล้วแหละอากาศ ขนาดอยู่บ้านเราก็ยังเย็นแล้ว เนาะ
เชียงรายก็น้ำน้ำน้ำมาอีกแล้ว
บ่บ่ ไม่ เว้าผิดบ่แม่นเชียงราย เชียงคาน
อ๋อเชียงคาน
อา
อ๋อ
อ้าว อันนี้เขาเฮ็ดหยัง
เชียงเอ่อเมืองเลย เมืองเลยนี่จะหนาว
แม่น
จะหนาวกว่าจังหวัดอื่น
แม่น ถ้าเปรียบเทียบคือมื้อนี้นี่น่ะ ทางพู้นก็เย็นแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ไปนอนค้างคืนเนาะ บ่ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เอ่อส่วนมากก็ทางบ้านเจ้าก็น่าจะหนาว ทางไปไชยะ เพราะว่ามันเป็นทะเลภูเขา
อา
การที่ไปไชยบุรีนะครับเราจะได้แล่นอยู่เทิงหลังเขาตลอดเวลาขึ้นลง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 
แม่น
บ่บ่ได้แล่นทางเรียบ ทางเรียบนี่น้อยเลยล่ะ
แม่น
นอกจากทางหลุมแล้วก็เป็นทางภูเขา
อืม
บรรยากาศชิวๆนะครับผมมาขี่รถเด่นวันนี้
แม่น
ขี่รถเล่นนะครับขี่รถอ่า ขี่รถคุยกันไปนะครับผม
หยอกกันไป
คุยกัน
เว้าม่วนกันไป
หยอกกันไป
เนาะ หยอกกันไป
<laughs>
ฮะ เออ มัน มันบ่ธรรมดาเดะ เบิ่งผู้เฒ่านี่ <chuckles> คือ ก็คือเพิ่นว่าหั้นล่ะวะ อั่น เฒ่าแล้วก็ต้องเฮ็ด
แม่นนะครับ
อั่น อิหยังเกาะ
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ให้เจ้าของเฒ่า
เออ เฮ็ดบ่ให้เจ้าของเฒ่า
แล้วมันเฮาก็สิหนุ่มตลอดไป
เออ
อ่ะใกล้จะฮอดแล้ว ใกล้จะฮอดอ่าหม่องที่เฮาเปิดคลิปละ <laughs>
แม่น ใกล้จะถึง
เอาสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะ
ปิด ปิด ปิดคลิป
ก็คงอ่า
เราเราถ่ายขี่รถไปเลยก็ได้
ฮะ
แม่น
ไปไปพุ่นบ่ซั่นน่ะ
ไปไส
ไปหนองสำโรงบ่
ไปหนองสำโรง
บ่ไปดอกเนาะ
เออ เจ้าอยากไปอยู่บ่
บ่
บ่ บ่ไปดอก เรา เรา
ไปตลาดดีกว่า
แม่น เราปิดคลิปเราก็ไปตลาดหา
อ่า
แนวกิน
เอาคงจะปิดคลิปอยู่ตรงนี้แหละเนาะในขณะที่
แม่น แม่น
อ่าขี่รถไปเรื่อยๆนี่ละอ่าผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
แม่น แม่น
พร้อมกับมินตรา
แม่น
สาวลาวรักต่างวัยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่น สบายดี